ปลาดุก ปลาดุก อู้ โถ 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 โอ้ย โอ้ย อึ๊บ โอ้ ใส่ละ โอ้ย เหลืองหุยๆ เลยครับ ไปนี่ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> สวัสดียามมื้อแลงครับ ค่ำๆ ครับ นี่เวลาก็ประมาณทุ่ม 40 ครับ อยากเปิดคลิป เปิดคลิปตอนค่ำๆ นะครับ ลืมมาใส่เบ็ดเลยลืมโทรศัพท์ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ลืมโทรศัพท์ วันนี้นะครับ มามื้อนี้มาใส่ครับ นี่ครับ มาใส่เหยื่อเดือนครับ เพิ่งเสียบเหยื่อแล้ว กำลังจะกลับไปยามนะครับ มายามรอบแรก มานี่ <laughs> มาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังได เนี่ย ลืมแมวบ่ลืมครับพี่น้องเอ้ย ลืมโทรศัพท์ แค่เนี้ยอยู่ครับ บ่ได้ไปใส่ไกล ใส่อยู่ตีนบ้านครับ ครับ เหยื่อเดือน ช่วงนี้ก็เพิ่งใส่ฮอตะเลียวนะครับ โอ้ หล่อนนะครับ ปลาสลิดครับพี่น้องนะครับ ตัวปลา <laughs> ตอดเหยื่อหล่อนแล้วครับ เอ้ย เพิ่นเสื้ออยู่ เพิ่นปลาสลิด <laughs> เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับ ครับผม อัปเดตสภาพอากาศตอนนี้เนาะพี่น้อง สภาพอากาศตอนนี้มันเหมือนก็ยังฝนสิตกครับ ฟ้าเหลี่ยมครับ ฟ้าเหลี่ยมนะครับ <laughs> ฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม โอ้ ก็เลยฟ้าวมายามครับ ยามเบิ่งว่า มันฝนตกค่ำนะ สิได้เข้าบ้านก่อน เนี่ยยังคือเก่าอยู่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ สิคือบ่ เบ็ดมื้อนี้ 50 หลังนะครับ มาใส่ สิเป็นจังได <laughs> ก็เป็นมิดๆ มิดๆ เป็นไดเนาะมื้อนี้เนาะ คือบ่เนาะ โอ้ หล่อน ฟังนี้หล่อนครับ เสียบเหยื่อ สามเหยื่ออีกแล้ว อึ๊บ <laughs> ว้าย คือหล่อนดีแท้เนาะ คือบ่เนาะ แม่นี่ ปลาก็ส่งสีสวบๆ ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ แต่ว่ามาหาเบ็ดบ่บุนี่ครับ เสื้อสิมานี่ปลาน้อยเอาไปหล่อนหมดแล้ว <laughs> มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ดึงเข้าในฝั่งไหม เดี๋ยวเด้อ ผู้ไทยเบิ่ง แต่ว่าคันเบ็ดบ่ติงแล้วล่ะ แต่ว่าเบ็ดบ่ติงดึงเข้าในฝั่งครับ บ่น่าสิอยู่ครับ มันดึงเข้าฝั่ง บ่รู้ปลายัง เบิ่งครับ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง นี่ครับ หลุดแล้วครับ เสียดายอยู่ครับ เว้ย ท่านได้ยักแต้มอยู่ น่ามายามบ่ คือหลุด ครับ มาบางอย่างนี่หลุดนะครับ โอ้ หลังนี่มีดึงครับ มีดึง ดึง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 อยู่ครับ เบ็ด เดี๋ยววางของก่อน ไปแล้วเนาะ ดึงจังสิ เดี๋ยวเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้มีดึงครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก อู้ อู้ ปลาดุก ปลาดุก อู้ ทู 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 อู้ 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 ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก เนี่ย สวยๆ ครับ สวยๆ เลยนะครับ เนี่ย อ้วนครับ ปลาดุกอ้วนแฮง อ้วนคัก อ้วนคัก เอาขึ้นมากันครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ สวยเลยตัวนี้ครับ นี่ครับ แต้มแรกครับพี่น้อง ใสสวยนะครับ พอดีเลยครับ งามครับ งาม อ้วนแฮง อ้วนแฮง แล้วหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม เอา นั่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง คันต่อกันมาครับพี่น้อง นี่ครับ คันต่อมันเป็นเปียกๆ นะครับ โอ้ เห็นตาแล้ว น่าจะเป็นปลาดุกครับพี่น้อง เห็นตาแล้ว เห็นตาแล้ว เดี๋ยวครูตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ ตาแดงๆ ครึ่งๆ อยู่ พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นดึง พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นดึง อึ๊บ โอ้ ใส่ละ อุ้ย เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ไปนี่ <laughs> นี่ครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย โอ้โห ใส่สวยขึ้นมาครับ ใส่สวยครับ เหลืองอุ้ยหุยครับ เหลืองอุ้ยหุย นี่ครับพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย เหลืองอุ้ยหุย นี่เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ สวยหลาย สวยหลาย <laughs> โอ้ งามครับปลาดุก เอา เข้าถุง โอ้ย โอ้ย กดจังได๋เนาะบัดนี้ กดจังได๋เนาะ กดแนวใดเนาะบัดนี้ เอา เรียบร้อยครับ สามหลังติดกันเลยพี่น้อง คันนี้ดึงเข้าป่าครับ บ่รู้ว่าปลาหยังครับ คันจมครับ ดึงจังซี่เนี่ย ดึงเข้าป่านะครับ ดึงเข้ามาป่านี่ โอ้ บ่มั่นใจมันสิอยู่บ่ เพราะว่าบางอย่างหลุดไปแล้วครับ ดึงเข้าป่าเข้าฝั่งจังซี่ โอ้ มีดึง มีดึงครับ มีดึง หลุดซ้ำพี่น้อง ว้าย หลุดซ้ำ <laughs> ว้าย นี่ครับ นี่ครับ หลุดซ้ำ โอ้ เสียดายเด้ เสียดายนะครับ หลังบางอย่างนี่หลุดซ้ำครับ เฮ้ย เด้เนาะ บัดนี้นี่ จักใส่ไปใส่เนี่ย <laughs> ลืมเหมือนกันครับ มาใส่ มันค่ำครับ มาค่ำก็จักใส่ไปใส่เนี่ย ครูก็ลืม ทางนี้บ่ได้ใส่ ทางนี้ก็บ่ได้ใส่ เอา เอ้ย โอ้ หลังนี้อยู่คือเก่าครับ ทางนี้มีบ่ ทางนี้สิใส่ไปบ่ สิบ่ได้ใส่ครับ หลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> จำก็บ่ได้ จักใส่หม่องใดเนี่ย อ๋อ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับ หลังนี้ต้องใส่ปลาหน่อยครับ อดปลา เพราะว่าเบิ่งคันเบ็ดแล้ว ไอ้ปลายบ่เปียกเนาะ น่าจะเป็นปลาน้อยตอดหล่อนครับ ครับผม พยายามมารอบแรกนะครับ ได้ปลาดุกน้อยแล้วครับ สองตัวครับ <laughs> พอได้ป่น บัดนี้สิลงไปยามอีกรอบที่สอง เหยื่อมันสิหมดแล้วครับ ก็สิไปยามถิ่มไว้แล้วก็ใส่เหยียบเหยื่อไว้ ก็สิขึ้นมานอนบ้านนะครับ มื้ออื่นเช้าจั่งสิได้พ้อกัน เพราะว่ามันบ่คือกับฟ้า มันว่าป่าบ่คือได้ฟ้าครับ บ่คือฟ้าเหลี่ยม <laughs> ทั้งเหลี่ยมทั้งฮ้อง แต่ย้านอยู่ครับ มันนั่น ก็บ่กล้าเสี่ยงเนาะครับ <laughs> จั่งมันเป็นจั่งใดครับ ฟ้าเหลี่ยม แล้วครูก็สิไปหายามเบ็ดรอบที่สองกันครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ย่างมาจนที่สุดไฮ่ครับ เบื้องหลังนี่มีตี เดี๋ยวครูตั้งกล้องกันครับ อึ๊บ ครับ หลังนี้มีตีครับ มีดึง มีดึง มีดึงนะครับ คันเปียก เบิ่งกันไป อู้ เสียบแน่นแท้วะ อู้ อู้ ปลายัง อู้ ปลาดุกพี่น้อง บิ๊กเลย ใส่ไงครับ เหลืองไอ้หุ้ยเลยครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห โอ้โห นะครับ เหลืองไอ้หุ้ยเลยครับ งามหลาย งามหลาย มากันครับ โอ้ย เหลืองไอ้หุ้ย เหลืองไอ้หุ้ย ครับ โอ้ ก็เริ่ม อันนี้เอาใส่ไหม สิปลดใส่ปุงเงียนี่แหละ <laughs> ลืมเอาถุงมา นี่ครับ ตัวปลา นี่ สิปลดใส่นี่นะครับ โต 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 โอ้โห เบา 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 เอา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาใส่แบ่งมาใส่สองทางนะครับ เบ็ด โอ้ หลังนี่ดึงครับพี่น้อง พุ้นนะ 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 ไป ไปเนาะ ดึงสิเนาะ ครับ ใหญ่มากนะครับ โอ้ ใหญ่มาใส่ ปลายังดึง คันเปียกหมดเลย โอ้ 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 โถ โถ โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ ครับ คอ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ โถ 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 โอ้ย ปลาดุกแม่นปลาค่อ ตาบ่ดีแล้ว ครับ เอาขึ้นมา นี่ อึ๊บ นี่ครับตัวปลาดุก ใส่สวยอยู่ครับ โอ้ โถ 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 อย่างนี้ห้วยครับ ใหญ่มาใส่ เอ้ย อยู่ในนี้ลูก อยู่ในนี้ โถ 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 เรียบร้อย ครับ มื้อนี้หมานแต่ปลาดุกมื้อนี้ เหยื่อเดือนนะครับ เหยื่อครอบจักรวาลเรา หลังนี้ก็ติดครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ อาจจะเป็นปลาดุกคือกันแล้วครับนี่ โอ้ นี่ครับ นะ เพิ่นดึง เพิ่นดึง ดึงยุบยับยุบยับอยู่ครับ โอ้โห ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกครับ โอ้ ดู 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 โอ้โห โอ้โห ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> อึ๊บ นี่แหละครับ ใส่ตัวนี้ตัวเล็กครับ ใส่น้อยครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่ฟังมามีแต่ปลาดุก ว่าสิกลับ บัดนี้ฝนส่งเงียบไว้เด้ครับพี่น้อง กลับบ่น้อ เอ้ย ถ่ายามอีกรอบหนึ่งก่อน <laughs> ใหญ่มาใส่ฝั่งไฮ่นี่ สองหลังถืกสองหลังนี่ครับปลาดุก เดี๋ยวครูสิใหญ่ข้ามฝั่งมาหมดเลยแหละครับบัดนี้ <laughs> ใหญ่มาอีหลีนี่เป็นจังได๋นี่ นี่นะครับ ยามมาได้ปลาดุก มีแต่ปลาดุกครับ ห้าตัวครับ <laughs> เดี๋ยวเงียบหมดแล้ว ครูสิเข้าบ้านครับ มื้ออื่นเช้ายังสิพ้อกันครับผม นี่แหละครับ ตัวปลา นี่ ครับผม อีกรอบครับ ที่แรกว่าสิกลับแล้ว บัดทีนี้ฝนส่งสิบ่มี ว่าสินอนเล่นจักคราว ไปเอามา ฝนส่งสิตกครับพี่น้อง บัดนี้ลงมายามจักรอบก่อนสิกลับ โอ้ย เดี๋ยวนะ ใส่ไก่ทางนี่คือมิดๆ เนาะ ให้คันนี่เห็นได้ถืกปลาจักโตอยู่ครับ เบ็ด 20 กว่าหลังครับ คันนี่ยังบ่มีวี่แววสิถืกปลาเลย นี่ก็มิด มีแต่ปลาน้อยตอดพี่น้องเอ้ย <laughs> เหยื่อก็ส่งสิหล่อนครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปลุ้นกันเรื่อยๆ ลุ้นยาวๆ ครับ ถืกบ่ ก็มิด นี่ก็มิด จีรี เอา ฝนก็รินเพราะฝนไป ยามทันบ่เนาะ ยามเบ็ดทันบ่ โอ้ ไฮ่นี่แปลกเว้ยครับ บ่มีปลากินจักโตเลยไฮ่นี่ เป็นแปลกๆ มื้อมาใส่เหยื่อฮวก มื้อก็มาใส่อยู่นี่นะครับ มีปลากินอยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้ใส่เดือนคือบ่เห็นกินไฮ่ <laughs> เอ้า ส่งยางเล็งๆ เนี่ย เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่ครับ <laughs> พ้อหนูใหญ่ ใหญ่เลย สองเทื่อละ ตีบ่ทันจักเทื่อ <laughs> รอบนี้สิพ้ออีกบ่ นี่ ทางนี้เพิ่นหล่อน เดี๋ยวกลับมาจั่งสิเสียบครับ เพราะว่าเหยื่อมันใกล้สิหมด ได้ไปเสียบทางหม่องมันกินก่อน นี่ก็หล่อน ไปยังกลับมาเสียบ <laughs> เหยื่อมันสิยังบ่ อ้าย หล่อน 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 กำลังหล่อนหล่อนแท้ โอ้ย ถืกปลาเสี่ยมพี่น้อง แต่ว่างูมากินครับบัดนี้ โอ้ย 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 ผมยังย้านงูอยู่บัดนี้ นี่ครับ <laughs> ว้าย ออกแม่ งูป่าบัดนี้ โอ้ย งูเสี่ยง หลุดแล้ว นี่ครับ ถืกปลาเสี่ยม <laughs> ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝนรินครับ อันนี้ใส่ไปนี่หกหลังนะครับ แต่เมื่อคืน แต่ว่ามันนั่นเหยื่อหล่อนแต่เมื่อคืน โอ้ย ยังมีปลากระแยง เมื่อคืนนี่ถืกสองตัวครับ ไปถ่ายเบิ่งปลากระแยงนี่ครับ <laughs> ถืกปลากระแยงนะครับ เดี๋ยวยังกลับมาปลดครับ แซ่บนี่กัน ฝนมันริน ไปเรื่อยๆ กันครับ ปลากระแยง หลังนี้หล่อน เดี๋ยวจั่งมาเก็บ เดี๋ยวเดียวครับ เหยื่อมันหล่อนแต่เมื่อคืนครับ เดิกมาปลากระแยงตอดหล่อนหมดครับ ก็เลยบ่มีเหยื่อเสียบคืนนี้ เหยื่อหมด เหยื่อหมด หล่อนหมด หล่อนแกกแซก จั่งมากู้ จั่งมาเก็บ หล่อน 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 มีแต่หลังหล่อนๆ หล่อนหมดครับ <laughs> เก็บปลากระแยงตัวเดียว ไปเก็บเบ็ดกันครับ ครับผม ยามมาสุดคันแทนาครับ คันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนก็บ่เห็นตัวครับ ตอนนี้ก็ทันเห็นจักตัวอยู่ครับพี่น้อง <laughs> คันนี้เป็นอิหยัง งงเลย <laughs> บ่ได้จักตัวเลยครับคันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆ ครับ <laughs> ครับพี่น้อง ครับ ครูโอยามมาแต่อยู่รถมอไซค์ครับ ยามนำคันนี้มาครับ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ ครับ จนฮอดหลังสุดท้าย นี่ครับ ดึงลักษณะนี้บ่อยู่แล้วครับ เพราะว่า ครับ ดึงสิครับ บ่น่าสิอยู่ เพราะว่ามันบ่ดิ้นแหม ดึงเข้าไปจั่งซี้ นั่น อีหลี บ่อยู่อีหลี <laughs> มีดึงแต่บ่อยู่ มาแล้วคันนี้ ไฮ่นี่ บ่ได้ปลาจักตัวครับ แต่เมื่อคืนนี่ครับ ครับพี่น้อง ยามมาเหลืออยู่ประมาณสี่หลังสุดท้ายครับ อาจจะถือจักตัวอยู่ครับ น่าจะมีแววฟาวครับพี่น้องเอ้ย น่าจะมีแววฟาวครับ <laughs> หลังนี้ก็บ่ติดครับ โอ้ย น่าจะฟาวแล้ว <laughs> ยังคือเก่าอยู่หลังนี้ เอ้า คือบ่ติง มีดึงอยู่ครับ แต่ว่าบ่อยู่ดอกครับ บ่ติง <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อน นี่ครับ คือบ่ติง ดึงไปซื่อๆ บ่ อีหลี <laughs> บ่ติดครับ บ่ติด โอ้ย หลังนี้ก็บ่ติด น่าจะฟาวครับ ฟาวจริงๆ บ่ได้จักตัวเลยครับ เอ้า <laughs> บ่ได้จักตัวเลยครับ ครับผม ไปยามมาแล้วครับ บ่ได้จักตัวครับ ได้ปลากระแยงน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ยามเช้ามาคือเป็นจังซี่เนาะ บ่หมานเลยครับ ตอนเช้าครับ บ่ได้ตื่มกันเลยครับ ได้แต่มื้อคืนนี้ปลาดุกห้าตัว ปลากระแยงสองตัว ปลาเสี่ยมตัวหนึ่งนะครับ มื้อคืนนี้ก็ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับ แต่มื้อนี้ตอนเช้ามามันแปลกๆ นะครับ มาถึงมายามสวย บ่ยังจักตัวครับ นะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นนะครับ ต้องพ้อกันใหม่ครับ มื้อแลงว่าสิไปหาทีมงานไป <laughs> บ่รู้สิคือบ่ครับ ไปหาใส่เหยื่อฮวกครับ มันหล่อนไว้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ